วันนี้จะมาสอนทำผงข้าวกล้องงอกชงดื่ม สูตรของโครงการกินเป็นสุขครับ ส่วนประกอบของสูตรนี้ก็ได้แก่ ข้าวกล้องที่ผ่านกระบวนการทำให้งอกแล้ว จนมีสารกาบาเพื่อช่วยเกี่ยวกับเรื่องความจำ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำข้าวกล้องงอกนี้ไปคั่วให้หอมเพื่อเตรียมใช้สำหรับการบด เมื่อกระทะร้อนได้ที่แล้ว นำข้าวกล้องงอก ลงมาคั่วให้หอม ด้วยไฟอ่อนๆ คั่วจนกระทั่ง ข้าวกล้องงอกหอมได้ที่ ก็นำมาขึ้นพักไว้เตรียมนำไปปั่น นี่เป็นข้าวกล้องงอกที่ได้หลังจากที่เราคั่วแล้ว เมื่อเราได้ข้าวกล้องที่คั่วเสร็จแล้ว ต่อมาก็จะทำการบด หลังจากบดเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมทำการร่อน หลังจากนั้นเราก็จะได้ผงข้าวกล้องชงดื่มที่พร้อมนำไปบรรจุในผลิตภัณฑ์